ติ้งนองติ้งนองเคาะประตูช้อปปิ้งถึงหน้าบ้านคุณผู้ชมที่รับชมทั้งประเทศไทยและคนไทยในต่างแดนค่ะ ผืนนี้คลิปนี้เป็นผ้าไหมลายมงคลสองลายคือพญาครุฑและก็พญานาค ซึ่งผืนนี้นะคะเป็นการทอยกดอก5ตะกอลายลูกแก้ว และก็เป็นการมัดหมี่160 กว่าลำ ซึ่งมีความยากง่ายกว่าจะได้เป็นลายพญาครุฑ3ตนนี้ ต้องมัดหมี่ถึง 168 ลำ ไม่ง่าย แล้วก็เส้นยืนจะเป็นเครือครามนะคะเคมีซึ่งพญาครุฑนี้ ท่านคงจะทราบดีค่ะว่า คนไม่น้อยจะมีความเชื่อศรัทธากันว่าเมื่อบูชาแล้วก็จะเสริมส่งเรื่องในเรื่องของการงาน และก็หนุนนำเรื่องชื่อเสียงรวมทั้งเพิ่มอำนาจวาสนาบารมี รวมๆกันแล้วนับได้ว่าเป็นเครื่องรางของขลังที่มาอยู่ในผืนผ้าที่ผู้ทอเลือกลายพญาครุฑลงมาในท้องผ้าเพื่อให้ท่านนำไปนะคะ ใส่กรอบแขวนไว้ หรือว่านำไปไว้ห้องพระ หรือว่าเสริมบารมีหรือว่านุ่งก็ไม่ว่ากัน เพราะว่าอยู่ที่ท่านนะคะจะนำไปใช้ และสำคัญคือท่านใดที่เป็นผู้นำ เมื่อท่านมีพญาครุฑอยู่ในตัวก็จะเสริมพลังผู้นำป้องกันอันตรายนะคะไม่ให้ก้ำกลายแล้วก็รอดพ้นไปได้ เพราะฉะนั้นก็จะมีหลักของการ บูชาพญาครุฑแล้วก็มีหลักของการที่จะ เรื่องราวของพญาครุฑก็จะมีคาถาบูชาพญาครุฑคือเป็นการสวดเสริมอำนาจบารมีบันดาลความรุ่งเรืองให้ชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทุกท่านได้ครอบครอง ผ้าไหมลายพญาครุฑหรือว่ามีพญาครุฑก็ต้องเสริมอำนาจบารมีตัวเองโดยการมีคาถาบูชาด้วยนะคะผืนนี้ ราคาเหมาะสมค่ะ 5,019 บาทเป็นราคามงคลด้วย เพราะว่ากว่าจะมัดหมี่เสร็จก็ใช้เวลานาน ทอก็ใช้เวลานานพอสมควรค่ะ ซึ่ง ให้ดูใกล้ๆนะคะย้อนไปย้อนมาเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะไกด์แพทก็จะย้อนให้ชมภาพของการทอผ้าไหมลายพญาครุฑทอ6ดอก5ตะกอลายลูกแก้วค่ะว่า เนื่องจากว่าพญาครุฑเนี่ยทุกท่านรู้จักดีเนาะเวลาที่เราอยู่ในส่วนราชการก็จะมีตาครุฑเนาะซึ่ง ครุฑเนี่ยเป็นภาษาสันสกฤตค่ะเป็นสัตว์ในตำนานในประมวลเรื่องปรัมปราของฮินดูและปรากฏในวรรณคดีสำคัญหลายเรื่องเช่นมหาภารตะเล่าว่าครุฑเป็นพี่น้องกับนาคทะเลาะกันจนเป็นศัตรูนอกจากนี้ยังมีปุราณะที่ชื่อว่าครุฑปราณะเป็นเรื่องเล่าของพญาครุฑด้วย อยากฟังไหม คงจะเล่าไม่ทันแน่นอนนะคะเพราะว่าเรามาชมผืนที่2สำหรับลายพญานาคเรียกทรัพย์ค่ะซึ่งเป็นการทอลายยกดอกลายลูกแก้ว6ตะกอยกดอกลายลูกแก้วท้องผ้าจะเป็นสีออกน้ำตาลนะคะถือว่า ผืนนี้ สวยค่ะจากการชมสีจริงนะคะซึ่งไกด์แพทก็จะให้ความรู้ว่าพญานาคราชเป็นเจ้าแห่งทรัพย์สมบัติมีอิทธิฤทธิ์เรียกทรัพย์สินเงินทองจึงถูกเลือกมาเป็นในการนำมามัดหมี่แกะลายแล้วก็ย้อมสีเคมีแล้วก็นำมามัดหมี่แล้วก็นำไปทอเป็นผืนผ้ารูปพญานาคราชเรียกทรัพย์ค่ะ เพราะฉะนั้นถือว่าพญานาคราชเป็นเจ้าแห่งทรัพย์สมบัติมีอิทธิฤทธิ์เรียกทรัพย์สินเงินทองเรียกโชคลาภการบูชาพญานาคเหมือนเป็นน้ำซึมบ่อทรายดลบันดาลให้ผู้ที่ ศรัทธาจะสมความปรารถนาขอพรสิ่งใดจะได้สิ่งนั้นอย่างไม่น่าเชื่อจะทำให้มั่งมีสีสุขโดยเร็วพลันได้มีทรัพย์สินเงินทองสมบัติทั้งหลายทั้งปวงจะได้มาแบบไม่รู้ตัวมีเงินทองรวมขึ้นอย่างทันตาเห็นโดยแบบว่าโชคมาแบบไม่ได้คิดไม่ได้ฝันเลยซึ่งจะประสบความสำเร็จมีความร่มเย็นเป็นสุขพ้นจากภัยอันตรายซึ่งลักษณะของพญานาคตามความเชื่อในแต่ละภูมิภาคจะแตกต่างกันออกไปแต่ตามคำบอกเล่าของพระอริยเจ้าหลายรูปท่านกล่าวว่าลักษณะพื้นฐานของพญานาคมีลักษณะเป็นตัวงูใหญ่ นะคะหงอนสีทองแล้วก็ตาสีแดงเกล็ดเหมือนกับปลามีลายสีแตกต่างกันไปตามบารมีบ้างก็มีสีเขียวบ้างก็มีสีดำหรือว่าบ้างก็มีเจ็ดสีเหมือนสีของรุ้งและที่สำคัญคือนาคตระกูลธรรมดาจะมีเสียน อะไรนะจะมีเสียนเดียวแต่ตระกูลที่สูงขึ้นไปนั้นจะมี3เสียน5เสียน7เสียนหรือว่า9เสียนนาคจำพวกนี้จะสืบเชื้อสายมาจาก พญานะคะพญาอนันตนาคราชนะคะผู้เป็นบัลลังก์ของพระวิษณุนารายณ์นะคะณเกษียรสมุทรนะคะอนันตนาคราชนั้นเล่ากันว่ามีภายในใหญ่โตมีความยาวไม่สิ้นสุดมีพันศีรษะพญานาคนั้นมีทั้งเกิดในน้ำและบนบกเกิดจากการคัน เกิดจากครรภ์และเกิดจากไข่มีอิทธิฤทธิ์สามารถบันดาลให้เกิดคุณและโทษได้นาคนั้นมักจะแปลงร่างเป็นมนุษย์รูปร่างสวยงามตามความเชื่อของอานิสงส์จากการบูชาพญานาคนะคะก็จะทำให้ เรามีความร่ำรวยเร็วฉับพลันสมบัติทั้งหลายทั้งปวงจะหลั่งไหลเข้ามาให้ท่านแบบไม่รู้ตัวหรือว่าไม่เคยคาดคิดมาก่อนเพราะว่าพญานาคเป็นเจ้าแห่งทรัพย์สมบัติมหาศาลเพราะฉะนั้นแพทย์ให้ชมลายใกล้ๆว่าการทอมัดหมี่ของเจ้านี้จากอำเภอลำดวนนี้เห็นไหมคะ นาคตนนี้ก็100 กว่าลำค่ะซึ่งมี ความละเอียดในการที่จะย้อมสีเคมีได้สม่ำเสมอ แล้วก็มัดย้อมได้สม่ำเสมอ ทอได้สม่ำเสมอ ให้คะแนนค่ะ ผืนนี้อยู่ที่ ควรค่าแก่การเป็นเจ้าของนะคะ 4,550 บาทค่ะ ราคาสมแก่การมัดหมี่และการทอค่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะทราบว่า มันไม่แพงหรอกค่ะ ถ้าเราทราบกระบวนการว่า100 กว่ารำกว่าจะเป็นรูปแบบนี้ไม่ง่ายเลยค่ะ ซึ่งเชิงล่างของผ้าไหมพญานาคราชเรียกทรัพย์นี้นะคะ ก็จะเป็นเชิงบายศรีค่ะ เพราะบางท่านไปไหว้พญานาคใช่ไหมคะ ก็ต้องมีบายศรีไหว้ ก็เลยมีเชิงล่างเชิงบนเป็นบายศรี แล้วก็มีหน้านางที่สวยงามค่ะ ท้องผ้าจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เพราะฉะนั้นสนใจ 4,550 บาทอาบน้ำยาส่งถึงบ้านทั่วไทยเลยค่ะ เพราะฉะนั้นผืนแต่ละผืนเขารอเจ้าของอยู่ค่ะ คนที่เห็นคุณค่า คนที่มีความชอบของการทอผ้าไหม เขาจะรู้ว่าผ้าไหมแต่ละผืนมีองค์ประกอบและราคาเหมาะสมแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมตัดสินใจอีกผืนหนึ่งค่ะ มีพญานาคผืนที่ 3 เรียกทรัพย์ให้ชมความแตกต่างค่ะ เพราะว่ามีตนเล็กกับตนใหญ่การมัดหมี่ของการใช้ลำต่างกันเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าตัวเล็กของพญานาคก็ใช้มัดหมี่น้อยกว่า ตัวใหญ่ของพญานาคก็ใช้มัดหมี่เยอะกว่า ซึ่ง2ผืนและ3ผืน 2 และ 3 นี้ต่างกันที่ตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจให้ทักแชทส่วนตัว หลังจากแอดไลน์แล้วก็ขอดูผืนจริงได้นะคะ 0812571709 0812571709 ยังไม่จบชมกันผืนที่ 3 ต่อนะคะ พญานาคเรียกทรัพย์ ท่านคิดว่า ค่ะมาชมผืนที่ 3 ของผืนนี้นะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นลายพญานาคเรียกทรัพย์ ผืนนี้จะท้องผ้าสีเดียวกัน แต่ว่าพญานาคจะ ตนเล็กกว่านะคะร้อยกว่ารำเหมือนกัน แต่ว่าน้อยกว่าผืนที่ 2 เพราะฉะนั้นการที่ท่านจะได้ผ้าไหมลายพญานาคไปครอบครองก็ต้องอยู่ที่ว่าท่านมีบุญสัมพันธ์ไหม เขามาตามเจ้าของอยู่นะคะ เพราะว่าการที่เราได้ครอบครองพญานาคที่อยู่บนผืนผ้าไหมที่ทอมือจากจังหวัดสุรินทร์เนี่ย ทำให้เสริมพลังของท่านนะคะ มีความผาสุกร่มเย็นปกป้องคุ้มครองให้พ้นจากภัยอันตรายสารพัด มีชีวิตที่ราบรื่น สุขทั้งกายสุขทั้งใจ เสมือนน้ำเย็นหุ้มห่อไว้ตลอดเวลา เพราะว่าพญานาคเป็นเจ้าแห่งความร่มเย็นผาสุข จะทำให้มีเสน่ห์มีเมตตามหานิยม มีแต่คนหลงรักไปทางไหนที่ใดจะมีแต่คนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ เพราะว่าพญานาคเป็นเจ้าแห่งความมีเสน่ห์กามคุณค่ะ เห็นไหมคะจะทำให้สิ่งใดที่ท่านต้องการก็สมความปรารถนาพญานาคเป็นเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์อยากได้เงินเพิ่มอยากก้าวหน้าในอาชีพอยากได้บ้านใหม่รถใหม่อยากประสบความสำเร็จอยากได้โชคลาภบูชาพญานาคแล้วก็ขอพรนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นผ้าไหมที่อยู่ในท้องผ้าเป็นลายพญานาคก็สามารถนำไปปลุกเสกนำไปบูชาและคิดดีปฏิบัติดีนะคะเพราะว่าเป็นการปฏิบัติแบบว่าน้ำซึมบ่อทรายจะค่อยสร้างอรรถประโยชน์ให้กับผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเท่านั้นเพราะฉะนั้นจะได้สิ่งไหนนั้นอย่าหลงเชื่อเกินกว่าที่จะคาดถึงแต่ว่าเราต้องมีนะคะวิธีการของเราคือทำดีคิดดีทำดีอยู่ในศีลธรรมมีคุณธรรมจริยธรรมนะคะแล้วก็อยากเติบโตในอาชีพการงานอยากมียศถาบรรดาศักดิ์อยากเป็นเจ้าคนนายคนอยากมีอำนาจบารมีมีคนนับหน้าถือตาต้องนะคะหมั่นบูชาพญานาคราชเพราะพญานาคราชเป็นเจ้าแห่งอำนาจบารมีอยู่เบื้องหลังการสร้างอาณาจักรโบราณทั้งปวงผู้ปกครองอาณาจักรแต่โบราณล้วนผูกพันกับพญานาคทั้งสิ้นนะอยากมีโชคมีลาภเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้มีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาต้องบูชาพญานาคราชเพราะพญานาคราชเป็นเจ้าแห่งโชคลาภผู้คนต่างกราบไหว้บูชาพญานาคเพื่อขอโชคลาภหลายคน บุญมาฟ้าเปิดบังเกิดโชคลาภร่ำรวยเข้าขั้นเศรษฐีเพราะฉะนั้นพญานาคลงมาในผืนผ้าของการทอผ้าไหมสุรินทร์นี้แล้วรอคุณผู้ฟังเป็นเจ้าของคุณผู้ชมเป็นเจ้าของเบอร์2เบอร์3นี้ราคาให้ราคาเท่ากันค่ะถึงแม้ว่าการทอมัดหมี่จะลำต่างกันนะคะผืนที่1ผืนที่2นี้จะ100กว่าลำผืนที่2นี่ก็ต่างกันนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าให้ราคาเท่ากันเพื่อให้ถึงมือคุณผู้ชมจะนำไปบูชาหรือไปปลุกเสกนะคะ 4,550 บาทสนใจติดต่อไกด์แพทมาได้ 081-257-1709 081-257-1709 พญานาคเรียกทรัพย์เรียกอำนาจและคิดดีทำดีอยู่ในศีลธรรมทุกท่านจะได้รับโชคลาภอย่างแน่นอนนะคะนี่ท้องผ้าทั้งหมดของเบอร์3พญานาคเรียกทรัพย์ตนนี้จะเล็กกว่าเบอร์ที่2ค่ะสนใจ ทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ01นะคะเป็นพญาครุฑ02เป็นพญานาคนะคะ03เป็นพญานาคเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นให้ทักแชทมาค่ะ 0812571709 0812571709 ไม่ซื้อไม่ว่าการกดถูกใจเป็นกำลังแรงใจคุณผู้ชมสามารถเลือกได้ว่าโอนเงินหรือว่าเก็บเงินปลายทางไกด์แพทรออยู่จ้า